อ่ะไป หน้าจอไหมคะ
มี
หน้าจอไหมลูก
กองหน้ามึงหน้ามึงที่กองอยู่นะ มึงถึงอะไรเนี่ยกอง
อ่ะ
มาเป็นภาระกูเนี่ย
พิทักษ์ พิทักษ์ใช้ตัวไหนคะ นักเรียนพิทักษ์ใช้ตัวไหนคะ
ตัวที่สอง
อ่าตัวที่สอง
โอ้โหตอบไปตั้งเป็น
สอง
ต้อง
พันปีแต่ว่า ตอบไปสิบรอบแต่ลืมเปิดไมค์
เที่ยว เย่
เอออ่ะพิทักษ์
หนูแต่งว่าหน่วยพิทักษ์สุขภาพ
ตัวที่สอง
แล้วทีนี้เราแต่งเป็นประโยคยังไงได้บ้างคำว่าพิทักษ์กับพิทักษ์แปลว่ารักษาแปลว่าป้องกันคุ้มครอง
โลกมีหน้าที่ ปกป้องโลก หน่วยพิทักษ์สุขภาพโลก
อะไรนะฉันอะไรนะ
หน่วยพิทักษ์สุขภาพโลก
แล้วยังไงต่อหน่วย
มีหน้าที่ปกป้องโลก
เออได้หน่วยพิทักษ์สุขภาพโลกมีหน้าที่ปกป้องโรคมีหน้าที่ปกป้องโลก อ่ะได้ ครูแต่งว่าพ่อเหมือนผู้พิทักษ์ของฉันก็คือพ่อพ่อเป็นยังไงพ่อคอยดูแลเรา แบบนี้ก็ได้อ่ะเขียนด้วยนะคะ เขียนด้วยนะลูก แตงเขียนย่างแตง
กรอกตา
กรอกตาใช้ตัวไหนคะรอเรือหรือรอลิง
ตา
รอลิง
รอลิง
รอ รอ
รอ
มันต้องรอดู
รอ
รอไหน
รอ
ลิง
เรือสิ
ลิง
รอลิง รอลิง
อ่ะดูซิถูกหรือเปล่าอ่าถูกต้องกรอกตา รู้จักไหมกรอกตาคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้จัก
นี่ไงทำตากวาดสายตาไปมากรอกตา ลองทำสิ มองไปซ้ายทีขวาทีโดยไม่ต้องหัน
ผมผมทำแบบรัวๆได้ด้วยอะ
เหมือนเหมือนเลิกลักอ่ะ
เรียกกรอกตา ทีนี้แต่งเป็นประโยคได้ว่ายังไงบ้างคะ แต่งเป็นประโยค
อ่า
มองกอกตาวนไปวนมา
หนูจะแต่ง ว่า ชอบกรอกตามอง
ฉันชอบกรอกตามองไปรอบๆบ้าน หรือเขากรอกตาในน้ำเพราะฝุ่นเข้าตา แต่งประโยค เฮ้ยเธอไม่จำเป็นต้องแต่งเหมือนครูนะประโยคอ่ะ
ผมสามารถสั่นตาได้ด้วยอะ
แต่ว่าตาชอบกรอก
ไม่ใช่สั่นตา กรอกตา
ตาไป
ให้มันเบอร์เบอร์เบอร์
อ่ะโอเค ต่อไปบัญชา บัญชาใช้ตัวไหนคะ
ขอโทษค่ะพอดีว่าไปเข้าห้องน้ำมา
อ่ะ
หนึ่งรอเรือ
ก็ช้า
บัญชาใช้
วันที่หนึ่งหนึ่งค่ะ
ยอหญิงหรือนอเนนลูก
ตัวที่หนึ่ง รอหญิง
อ่ายอหญิงถูกต้อง
ยอหญิง
รอหญิง
บัญชาแปลว่าสั่ง แปลว่าสั่ง ประโยคแต่งประโยคได้ว่ายังไงบ้างคะ
เป็นประโยคว่า
ผู้บังคับบัญชา
นิพนธ์
สั่ง
ผู้บังคับบัญชา
ก็บัญชาให้ฉันไปซื้อกาแฟ
สั่งให้ อะไรดี
สั่งให้
ซื้อกาแฟ ซื้อกาแฟ
ซื้อกาแฟอ่ะ <laughs> ผู้บังคับบัญชาสั่งให้ฉันไปซื้อกาแฟอ่ะ ได้หรือตัวอื่น
ดีเนาะ
ครูแต่งว่า
สั่งไปซื้อกาแฟเนี่ยนะ
เขาทำตามคำสั่งของผู้ บังคับบัญ
บังคับบัญชา
แม่ขอกบเหล่าหน่อย
ชา
กบเหล่าแม่
ครูแต่งแบบ
เดี๋ยวนี้
หนูแต่งของหนูเองได้นะคะหนูสามารถแต่งเป็นประโยคของหนูเองได้ ต่อไปคำว่าพรู พรั่งพรูอ่ะใช้รอเรือหรือรอลิงคะ
รอลิง
ใช้รอ
เรือ
พรั่งพรูเนี่ย
รอเรือ
อ่าถูกต้องใช้ รอเรือพรั่งพรู แต่งประโยคพรั่งพรูพรั่งพรูหมายความว่ามันมีจำนวนมากมีเยอะมากหรือทำอะไรที่มันมากๆเช่น เช่นอะไรลูก
ฉันไม่อยาก
ปะการังพรั่งพรู
ไม่ได้ยินเลยอะไรนะ
มียาสีฟันพรั่งพรูเต็มบ้าน
อ่ะเช่นน้องร้องไห้พรั่งพรูเมื่อถูกแม่ลงโทษแสดงว่าร้องไห้หนักมาก แม่ต้องตีแรงแน่ๆเลย
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า
ต่อไป
ใช่ไหมค่ะ
อันนี้อาจจะเล่าจากเรื่อง
ไม้หน้าสามฟาด
กะทัดรัดใช้ตัวไหน
ทัดรัด
สอง
ตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สองคะ
ตัวที่สอง
หนึ่ง
ตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สองคะ
ที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่ง
ฮะตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สองคะ
กระทัดรัดตัวที่สอง
ตัวที่สอง สาม
หนึ่ง มาจากไหน
อ่ะตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สองคะ
สอง
<laughs> เธอเปลี่ยนไวจังนะคำตอบ
สอง
กะทัดรัด
แม่หนูยังไม่ได้ตอบไงหนูตอบเจ้าครูเฉลย
กะทัดรัดแปลว่า แปลว่ามีขนาดพอดี
พอดีโอ้โห
อ่า
จะพูดเลย
ฉันเจอกล่องที่กระทัดรัด
เช่น ที่แต่งไปเยอะมากเลยเนี่ย
พ่อซื้อกางเกงกระทัดรัด
อ่าพ่อซื้อกางเกงตัวกระทัดรัดก็คือตัวพอดีกับพ่อคุณแม่ซื้อกระเป๋าตังใบ กระทัดรัด ฉันมีกระปุกออมสิน
พอดีกับบัตร
ใบกระทัดรัด
กระทัดรัด
อ่าแบบนี้ก็ได้หรือฉันเป็นคนตัวเล็กกระทัดรัดแบบนี้ก็ได้ คุณแม่ซื้อกระเป๋า
ฉันเป็นคนตัวเล็กแบบพอดี
ใบกระทัดรัด เนี่ยอย่างเพลงเนี่ย
คุณแม่ซื้อกับ
เพลงเนี่ยแต่งประโยคได้เลยนะ ฉันฉันเป็นคนตัวเล็กกระทัดรัด แบบเนี้ย
แล้วเพลง
อ่ะเขียนให้เสร็จลูกต่อไปเดี๋ยวเราจะ
เพลงสี่ทับสี่ล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เพลงสี่ทับสี่เพลงสี่ทับสองเพลงสี่ทับสี่ไม่ตัวกระทัดรัดหรอก
ตัวใหญ่
ไม่ตัวใหญ่หรอกเล่นตัวกลมน่ารักเหมือนครูนี่ไงอ่ะต่อไปข้อนี้ต้องทำเองทำเองก่อนวงสามารถวงเป็นแนวทะแยงได้นะนักเรียนวงเป็นแนวทะแยงได้เขาบอกว่าจากตารางให้นักเรียนเขียนวงกลมล้อมรอบคำซึ่งได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนแล้วนำคำนั้นมาเติมช่องว่างข้างล่างโดยเป็นคำในหนังสือเรื่องไวรัสไวร้ายคำที่มาจากเรื่องไวรัสไวร้ายค่ะอ่ะให้เวลาหรือจะช่วยกันทำจะทำเองหรือจะช่วยกันทำอ่ะให้เลือก
ช่วยกันทำช่วยกันทำช่วยกันทำ
เอง ช่วยกันทำค่ะ
ช่วยกันทำอ่ะช่วยกันทำต้องช่วยกันตอบอ่ะมีใครเห็นคำไหนแล้วบ้างคะ
เดี๋ยวนะคะหนูยังไม่ได้เปิด
สิทธิ
สัมผัส
เลย
อ่า
สัญญาณ
สัมผัสเดี๋ยวนะจะทำ
ห้าง
สัมผัสสัมผัสแล้วก็อะไรอีกคะ
สัญญาณ
สัญญาณ
สัน
อวกาศ
อ่าสัญญาณ
สัมผัสสัญญาณ
นักเรียนเขียนไปด้วยนะลูกนักเรียนเขียนไปด้วย
ส่วนมากจะเป็นแนวตั้งสัญญาณ
นักเรียนวงกลมตามไปด้วยนะอ่ามีสัมผัสมีสัญญาณแล้วก็อะไรอีก
เฮ้ยขาฉีก
อวกาศ
สิทธิ์สิทธิ์
อวกาศ
อวกาศ
ไปด้วยไวรัสด้วยสิ
อวกาศ
อวกาศ
เห็นเลยอวกาศ
อากาศแล้วก็อะไรอีกคะ
ฟาร์มไก่ฟาร์ม
อากาศ
อ่าถูกต้องฟาร์มไก่เฮ้ย
แล้วก็สุทธิ
ความไกล
ฟาร์มไก่แล้วก็
สิทธิ์
เพื่อนเพื่อนตาดี
ไวรัส ไวรัส
ไวรัส
ไวรัส
ไว
ไวรัสไวรัสและก็ไวรัสอีกที
ไวรัส
ไวรัสนี่ไงเห็นแล้ว
ไวรัสแล้วอะไรอีกคะ
สเปรย์
สเปรย์
ไหนวะ
อ่ะเจอแล้วส
อุ้ยเจ๊กีตาโคตรดีเลยแก
เปรย์ ลูกตาดีมากเลยนะเนี่ย
ทำมาแล้ว
เออ
ทำมาแล้ว
โอ้ว่าละ
อ่ะทำมาแล้วอย่าเพิ่งบอกเพื่อนอย่าเพิ่งบอกเพื่อนให้เพื่อนลองหาเองซิอ่ะสเปรย์แล้วอะไรอีกลูก
ว่าละ
สิทธิ์สิทธิ์
สเป สิทธิ์ ที่เหรอ
หืม
สิทธิหรือเปล่า
สิทธิเหรออ่านใหม่สิ กรรมอะไร
กรรมสิทธิ
กรรมะ เอ้ย
เอ้ย
กรรมสิทธิ์
กรรม
เออ
กรรมสิทธิ์จะสิทธิได้ยังไงมันมีตัวกรันอยู่นะมันไม่ออกเสียง เอ๊ะนักเรียนนี่
หนูว่าพวกเราคงต้องไปทวนปหนึ่งใหม่
อ่ะกรรมสิทธิ์แล้วก็อะไรอีกลูก
อุปสงค์
โหยหวน
โหยหวนถูกต้อง
อุปสรรค
โคตรเร็วเลย
แล้วก
เด็ก็ดีตาดีมาก
เด็กดีเด็กดีแกแกทำมาก่อน
ได้ยินอะไรสักๆนะเมื่อกี้
อุปสรรค
อุปสรรค
อุปสรรค ไหนอะทำไมตาแกดีจังวะ เอ็งให้ย่าสอนใช่ไหมเด็กดี
อะไรต่ออะไรต่อ มีอีกไหม
เฮ้ย ให้ย่าสอนแน่เลยว่าเด็กดีแกไม่ได้ทำได้หรอมั้ง
มีอีกไหมดูก่อนดูก่อนอย่าเพิ่งเถียงใครสอนก็ไม่เป็นไร อ่ะมีอีกไหมลูก มีอีกเปล่า
ยกเล้าหรือเปล่า
อ่าถูกต้อง ยกเล้า ก็มาไก่มันตายยกเล้าเลยไงในเรื่องอ่ะพอได้คำพวกนี้เสร็จแล้วนักเรียนก็เอาลงมาเขียนอย่างนี้ อ่ะให้เวลาเขียน สองนาที ก็นักเรียนเปิดไมค์หรือเปล่าแล้วลูก อ่ะเอาลงมาเขียนค่ะ คนที่เสร็จแล้ว คนที่เขียนเสร็จแล้วหนูฟังนะ อันต่อไปเขาให้วงกลม วงกลมคำที่มีความหมายว่านกนักเรียนต้องเอาหนังสือวรรณคดีลำนำขึ้นมา แล้วเปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยสิบสี่ เปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยสิบสี่ เดี๋ยวเสร็จหน้านี้จะปล่อยไปทานข้าวแล้วเสร็จหน้าแปดสิบสามจะปล่อยไปทานข้าวแล้ว อ่ะทีเนี้ยนักเรียนหาคำจากหนังสือวรรณคดีลำนำเปิดไปหน้าหนึ่งร้อยสิบสี่หาได้ตั้งแต่หน้าหนึ่งร้อยสิบสี่จนถึงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบหาคำที่มีความหมายว่านกให้หน่อย แต่นกตัวเล็กนกตัวใหญ่ก็ได้เหมือนกันหมดที่มันเป็นนกกระลูก หาเสร็จแล้วทำยังไงวงกลมวงกลมแล้วลากเส้นมาที่ ตรงคำว่าหมายถึงนก หาให้หน่อยเร็ว
ครูครับหน้าที่เท่าไหร่นะครับ
หน้าที่อะไรลูกที่หาเหรอคะ
ที่เป็นนกอะครับ
ที่เป็นนกถ้าในแบบฝึกหัดหน้าแปดสิบสามแต่ให้หนูหาครูให้หนูหาคำในวรรณคดีลำนำตั้งแต่หน้าหนึ่งร้อยสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ มันมีความหมายให้มีคำแล้วก็มีความหมายมาให้ หนูหาได้เลยลูก
ถ้ามันขึ้นคำว่านกตัวนกนกขนาดเล็กอันนี้ก็ใช่นกใช่ไหมคะ
ได้ได้ใช่ใช่ทั้งนกขนาดเล็กนกขนาดใหญ่ได้หมดเลย หน้านี้
คุณครูหนูเจอสองคำแล้ว
อ่าโอเค
หนูไม่เจอเพราะหนูไม่ได้เอามา
อ้าว โถเศร้าจัง
คำมาจะพาที
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หน้าจอมันยังไม่มาเลยอ่ะครู
ครูกดหยุดอัดลูกหนูดูในหนังสือหนูได้เลยค่ะ
ทำเองไปก่อนเลย
เออทำเองไปก่อนเลยครูกดหยุดอัดค่ะ เดี๋ยววิดีโอมันยาวเกินลูก
ยาวเกินแล้วเดี๋ยวเด็กฟังคำอธิบายแล้ว
เดี๋ยว
ตั้งแต่เช้าจนตีหนึ่ง
เออเดี๋ยวเพื่อนเธอเบื่อ
เด็กๆฟังเช้ายันเย็นก็ยังไม่จบ
ยันเย็นถึงตีห้าก็ยังไม่จบ
คือการฟังเช้ายันเย็นยังไม่จบเนี่ยเกินไป
ยันเย็นตั้งแต่ ยันเย็นถึงตีห้าก็ยังไม่จบ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอเจ๊เพง
ไม่หรอก เสริมให้เพื่อนเฉยๆ ให้เพื่อนไหมจอพัดลมมีไหมเอ้ย พัดลมจอไหมมีเปล่า
เจอสามคำ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
อ่ะโอเค อ่ะเจอมั่งไหม
ไม่เจอ ไม่ได้เอามา
คนที่หาแล้วเจอคำว่าอะไรบ้างคะ
ไม่ฉันไม่เจอ หนูเจอคำว่ามุก แล้วก็เอ็งแอ
เจอคำว่าอะไรบ้างลูก
แล้วก็
ใจเย็นๆคนอื่นช่วยกันตอบได้นะเจอคำว่ามุ
มุ มุ
เตียวอะไรอีกคะ
มุตี
หนูเดียวหนูก็ไม่รู้หนูก็วงตามเพื่อนไปเท่านั้นเลย
แล้วก็คำว่าเอ็ง เอ็งแอกเอ็งแอก
ลิ ง
ลิงหยด
ลิงอะไร ลิงหยดเหรออ่านใหม่สิลิงลิงอะไร
ลิงหยด
ลิงหยด
ตา
ลิงหยดใช่เหรอ
ตาตาตา
ลิงยศลิงยศ
ตาตาตา
ลิงหยด
ลิงยศแปลว่านกเหรอลูก
ตา
อ่า ตาแอด
กายังกายังกา
ตา อะไรอีกคะ
แล้วก็ตาเอ็ก
กา กายัง
เซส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 เหรอ
กายัง
ตาเอ
แต่แต่
ลิงหยดระวัง
กายังโอ้โหพี่แจ้ขน
เซสเซส
แล้วก็คำสุดท้ายคำว่า
เลยเมื่อกี้แย่เหรอ
เซ็กเซ็กเซ็ก
ว่า
ฉันพูดไม่รู้เรื่อง
เซ็ก
เยอะ
เซ็กเซ็ก
ยะวัง
เหรอ
มีอีกไหม มีอีกคำไหม
ก็อย่าวางด้วย มีแค่นี้แหละ
ระวัง หนังสื
หมด
แล้วก็โยงเส้นเลยใช่ไหมคะ
อ
มีอีกไหมอ่ะ เหมือนหายไปคำนึงอ่ะ
ไม่มี มี
คำไหนคะ คำไหนลูก
ลิงยศเอาไปแล้ว
ลาอะไร
ลอย
ลาวา
ละวาย
เอ้ย
ละวายเหรอ
ลาโต๊ะ
เออ
อ่ะ แล้วก็ลากเส้นได้เลยค่ะ
มันมีลอลิงอยู่สองอันน่ะ สามอันเลย
อ่า
เอ้ายกเส้น
ไม่เสร็จนะ ลากเส้นได้เลย
ยกเส้นแบบไม่ใช่ไม้บรรทัด
คุณครูอันนี้เสร็จหรือยังคะหรือว่ามีอะไรอีกไหมหนูจะได้ทำ
กายังไม่ใช่นะ
อะไรนะ
มีอะไรอีกไหม
เออครูรอคำนี้มานานมากเลย อะไรไม่ใช่คะที่ครูวงเมื่อกี้
กายัง
เออ กายังไม่ใช่ อุ้ย หาคนตอบแย่เลยเนี่ย
เออแล้วหนูก็ยกเส้นไปแล้วอ่ะ
เอ้าก็หนูเชื่อครูอะ
เนี่ยเออทุกคนเราดูคุณเหรอ
บอกอะไรก็เชื่อหมดเลย
แล้วดูคุณเหรอ ก็หนูไม่มีหนังสือนี่ครู
ครูว่ารอมานานมากเลยนะครูถึงถามว่าอะไรอีกใช่ไหมที่ครูวงนะใช่ไหมครูถึงถามจังเลย
อืม
โดนครูหลอก
หนูไม่มีหนังสือหนูก็ไม่รู้อะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โดนครูหลอก
ทุกคน คิดว่าครูเป็นคนดีไหมอะตอบหน่อย
อ่ะโอเค ลากเส้นจนเสร็จ
หนูก็ว่าอยู่เอ๊ะทำไมมันมีวงกลมเยอะแปลก
เออทำไมมันแปลกๆนะ
ไม่ใช่
ครูมีลิงยศด้วยนะ
หนูก็นึกว่า ถามว่าอะไรก็ไม่รู้ถามว่าใช่ไหมใช่ไหมหนูก็ตกใจเอ๊ะอะไรใช่ไหมอย่างเงี้ยหนูก็ตกใจเอ๊ะ
ๆนั่นน่ะสิ
โอ้มีลิงมีลิงยศ
มันน่า
ถามใช่ไหมใช่ไหม
ด้วยนะครู
อ่านักเรียนเสร็จยัง
อ่า
ลากเส้นเสร็จหรือยังคะ
แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ่า เสร็จแล้วนะ มีใครจะถามอะไรไหมเอ่ย
ไอ้นักเรียนเหรอ
หนูไม่ทันข้อนี้ มีไหม
อืมไม่มีค่ะ
ไม่มีแน่นะ
ครูทำให้ผมหิวเมื่อ
ไอ้
ไม่มี
นะ
กี้
คนอื่นมีไหม ถ้าไม่มีจะปล่อยทานข้าวแล้วนะคะ
เมื่อกี้ครูทำให้ผมหิว
ใช่เลย
อ่า โอเค
เพราะเค้กครูมันเป็นรูปคล้ายๆผัดกะเพรา
ถ้าไม่มีแล้วไปทานข้าวได้วันนี้สวัสดีค่ะ
ไม่ผิด
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พูด